มีกาดกาด ตอนนี้ ยอดครบเรียบร้อยแล้วนะคะ กาดมาจากเกษมราษฎร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เพื่อนไปถ่าย
พี่พีคะ สามีกับลูกเหรอพี่พี ยอดลงทานครบสามหมื่นห้าแล้วขอบคุณทุกคนหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันลงทานวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะ
วัดคันธารามนะครับ
วัดคันธารามสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
อ่า เกิดปุ๊บขึ้นเลยแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองด้วยครับ
เชิญทุกคนไปทำบุญเยอะๆนะคะอุ้ยพี่พีเรา อะไรไม่ไม่ยมนะคะ
เมื่อวาน
อะไรไม่ยมนะ
ไทยดม
ไทยดม
ไทยไทย
เมื่อวานที่พูดอะ
ไทยไม่ดมไทย
เอาใหม่ค่ะ
ไทยดม
หรอทำไมสโลแกนมันเปลี่ยนทุกวันเลยอะ
ไม่ใช่
ไม่แบบไทยดมไม่ยมแน่ๆ
ว้า
ใช่ใช่
ไทยดมไม่ยมแน่ๆ
พี่เพื่อนไปถ่าย
สโลแกนเปลี่ยนทุกวัน
ไทย
ไทยดมไม่ยมแน่ๆ
ไทยดม
เปลี่ยนทุกนาที
ไทยดมอะไรนะไทย
ใคร
ไทยดมไม่ยมแน่ๆ
ใครดมไม่มียม
ไปบ้านเพื่อนจ้ะพ่อ
อืม
ที่แม่ดมมาเห็นไหม ที่แม่ดมดม
มันน่าจะชาร์จแบตอยู่ไปบ้านพี่ปอยจ้ะ
ดมสามกระปุกแล้วอะ วางไว้ทุกที่ <laughs> หาย
บนห้องหัวนอนแล้วก็ที่ทำงาน
ที่ทำงาน
กทมจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสวิตช์กล้องให้ค่ะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูกำลังจะกลับ
ใครดมไม่ยมแน่ๆไปค่ะ
กลับ
ใครไม่ดมจะยมนะคะเออ ใครไม่ดมจะยมนะคะ
แล้วก็เป็นเช็คคนที่
กบทานอะไรทานปลาย่างอะไรย่างอย่างเงี้ยค่ะกบไม่ทานมันนะคะ ทานเหมือนปลาค่ะ ปลาเต้าหู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไทยดมตกลงไทยดมอะไรนะ
ไทยดมไม่ยม ไม่ยมก็คือแบบไม่เหี่ยวไม่ห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย
อืม
ไม่วัยรุ่น
ทันอ่ะ
ไม่ยมคือไม่ออมอ่ะ
เออไม่ออก
ไม่ยม
ถึงว่า
ไม่ยมแบบไม่
ยม
บอกว่า
เออออมคนบ้านเรา
มันมีลงทะเบียนร้อยแปดสิบคน
มันล้ามันอ่อมมันแบบอะไรอย่าง
อืม
อ่าแล้วก็
พอดมปุ๊บอ้าวกระปี้กระเป๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ยมอ่ะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ
มันมีกี่ใบอ่ะ ใบมีแค่หกสิบหกสิบใบหกสิบก็ได้เนาะ เพราะว่าเพราะว่าสิ่งเช็คแล้วอ่ะเมื่อกี้อัน ตามชื่อ หรือยังไง เพราะว่าตอนเนี้ย แต่เราก็ต้องให้ตามเฉพาะที่ลงทะเบียน อ่า เพราะว่าตอนนี้ที่เราเรียนนะ
มีเลขมีเลข
อ๋อ
หา อยู่แบบ หาแบบว่าติดแบบว่า
ตามมาดูกบต่อเนาะพี่พีทไปเดินแจกยาดมนะคะ
เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าตามที่หนูบอกก็ดีเหมือนกันเราจะไม่วุ่นวายมาก ถ้าที่ต้องการเงิน
มันก็ไม่ค่อยดีนะหนูเนาะแบบมันติดกระทะ
ดีกว่า
มันไม่
เรียกงั้นเดี๋ยวเก็บไปตียอดทั้งหมดก่อน
ต้องเดี๋ยวถ้าดำดำอีกนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนกระทะ
เปลี่ยนกระทะเนาะ
รางวัล ห้า
มันติดเกิน
อันนี้ของหนู
เขามีติดมาเผื่อป้าหวานแหวว
เนื้อใช่ไหม
มีโฟได้อะไร
น่าจะมีนะแบบแบบน่าจะมีติดมาเผื่อนะ
ได้แล้ว
มีค่ะมีมีไหมคะ
ดิวไว้กี่รางวัล
ใช่
มีค่ะ
แล้วเรา
อยู่ข้างหลังเลยค่ะแถวแถวเกือบเกือบถึงโค้กอะไรซ่าโค้กซ่าได้ทุกที่เลย
บางทีชนะ
เกือบถึงตู้ซ่าได้ทุกที่อะค่ะ
ใช่ไปซื้อเลยลูกปะ
ได้ไปเลือกเลือกแบบ
อุดหนุนชีหน่อยอ่ะ
รางวัล อ่า
อันละเท่าไหร่นะ
ร้อยสามเก้าอ่ะ
อันละร้อยสามเก้า
ให้ดูนิดนึง ให้ดูให้ดู
อุ้ยน่ารักว่ะ โอ้ย
คอยขวา
น้องหวานแหววในด้อมเขาทำมาขายร้อยสามเก้าน่ารักมาก
ก็คือมาจากที่บ้าน ที่นอนใต้
เนี่ย ห้อยเลยลูกห้อยเลย สวยนะแม่เนาะ
เนี่ยมันจะคล้องแล้วเป็นแบบ
ใช่มันจะไม่หลุดเลยมันแน่นมาก ไปซื้อที่หวานแหววไปพี่ไปส่ง
ไปปะ
ไปพี่จะไปกดน้ำใช่ไหม ไม่ใช่ขยันนะ
ไปกระเด็น เดี๋ยวเอาไปให้ เดี๋ยวเอาขนม อันนี้เนื้อใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อหรอ หรอ
เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างอะมีเอารายชื่อไปแล้วก็หมุนๆแล้วก็จับรางวัลเหมือนเดิมมั้งคะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นพี่ดาไม่เคยดวงดีกับเขาเลย
แบบหน้าแบบตาดำเยี่ยม
ซอยแล้วเดี๋ยวเข้าเสร็จ
ค่ะพี่เพชรไปไหนอะ
ไป เจ้าที่เรื่องกับย่า
จริงเหรอ
เดินไปนี่